บัดนี้วันที่19มกราคม2568ครั้งที่17ข้าพเจ้าในนัตตวุสงแก้วกออจายเสียงสวดสาธนายายประประสุบพนประวิเลมูนต่างๆถวายเป็นผู้ทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาได้อาจจะนุยาบูชาเด็กรูบาจารย์ทั้งหลายก่อจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติรับรึกได้มีสมาธิจดจ่อในอคตระพยัญชนะในบทสวดย,ย่างต่อเนื่องด้วยเทอญหนึ่งบทสวดสวดชุมนุมเทวดาสมัญตาจักรวาล เดชุอันตานกันชนตุเทวตาสัตมังมุนิลักษะสุนันตุสักขโมกตังสักเคกามิเจรุเปศิริสุการาตเตจันตลิขีวิมานีติเปราเทยยกามิตะลุวันขาเนเขอยวตุอิเชเตผุมมาจจยันตุเทวชนะฐานะวิสเมยักขคันทปานาคาติสันตาสันติเกยมุนีวัละวัจยานังสานตาโวเมสุนันตุธรรมสวาณากลายยมพันตานธรรมสวาณากลายยมพันตานธรรมสวาณากลายยมพันตานตางสอง หมดบูชาพระฉนั้นตายิมินาสักกหเึนะพูต่งอัิพูชยยามิอิมินาสั้กหนึนะแต่มาอภิพูชัยามะยิมินาสักกเนะสังคังอภิพูชยามะสามหมดาพระฉนั้ตายหัลังสามสัมพุโธพระวาพุตังระวันตังกภิว่าดมิสวากาโตพระวตาธรรมโมตรรนมมัสสามิสุปฏิปโนพระววโตสาวกสังกฆสร้างกังนะมามิ บทสวดนมัสการสิทวิคาถานมุัสสะภะคะกวัดตสัมมาสัมพุทธัสาะน้มุัสสะวะคะกวะาตสัมมาสัมพุทธัสาะนมุัสสาภะคะกวะตสัมมาสัมพุทธาสสะห้าบทสวดไตสานนคมปะทะพูดธางสาวัางกัจฉามีตัมังสรนงกัจฉามีสังคังสาวนางกัจะามีตุติยปีพุทธางสาวัางกัจะามีตุติยปีตัมังสาวนงกัจะมีตุติยปีสังคังสาวนงกัจะามีตัติยปีพุทธางสรนังกัจะมีตัติยมปีตัมังสรวนงกัจะมีตัติยมปีสัััสกจม โอ้โหสวดสัจจคิริยาคาถานาทีเมสานางอันยังพุทโธเมสานางวรังเอเตนะสัจจวัตเจนะสวดที่เมกุณตุสัปปตานาทีเมสานางอันยังธรรมโมเมสานางวรังเอเตนะสัจจวัตเจนะสวดที่เมกุณตุสัปปตานาทีเมสานางอันยังสังโฆเมสานางวรังเอเตนะสัจจวัตเจนะสวดที่เมกุณตุสัปปตา Ket bato at ma sa maya su ewang me sukang ekang sa maya pakwa sa ke suwi ala sa ming ma wane ma tabi ko sang kina sa ting bati amate yi pi ko sa te yi sa pe wang ala te yi ta sa yi chalo kata tu yi te wat ayye puye nang sa pati ta ngun te sa naya ko sang kang chan ta ko chatu nang so ta ita ta o si ayang ko pakawa sa ke suwi ala te kapila sa ming ma wane ma tabi ko sang kina สัตย์ปัญญาติีิรุสัตยเตหสัเเวงอนันเตหิตัสสังหิชัลุกัตตุหิเตวัตาเยปุยนะสัตยปฏิตามโอนเถาวัลย์กันตังเ์สังหยาปิกุสังขังจายันนุนะมายามปเยนะปะกวาเตนุปัสสังขมัยยะมะอุปัสสังขมิตาวะปะกวาโตสังนิเกปัติกิดคาตาปัสยามาติอาตากุตาเิวตาสัยยะทาปีนามะปะละวาปุริสสัมมติตังวาสางปัสสัยเลยยปัสสัยตังวาปังสัมมิชัยยะเอวะเมวะปุตตาวา Sesu tewesu su antara ita pula tu batu su ataku tadi wata apa kebantah kami wati tawa ika mantang su ika ku wata apa kebatu sandikli mangkatang apa ma sama bawa nata ming tewa kaya sama kata kata ma tama sama yang ta yewa apa lah si ta nak sang sang de apa ta apa kebatu mangkatang tala sama ta ansu kita kata no usuk kang sosana tiwa ni dani ka e tawa ni dani la kan te pati tati aka kuwa pala di wata apa kawa to sani ki mang kata ngapa se se tawa ki nang se tawa pati kang hina ki lang kuwa ngi kama mi cha te cha lan te so ta wi ma la cha tu cha kuma ta apa apa sih ye ye ciput yang sanang kata se na te kami sendiri apa

เยปิเตปิกเวปาวิสันติอนาคตามตจานังอานลันโตสัมมาสัมพุทธูติสัมปีปะกบันจานังอิตาบาละไมเยวะติวตาสันติปะนิตาปาวิสันติสยามทาปิไมยังอิตาลาอิอาจิงคิสัมมิพิกเวเทวะกายังน้ำมันิคิดใจสัมมิพิกเวเทวะกายังน้มันิเตสิสัมมิพิกเวเทวะกายังน้มันิตังสุนัตตาสัตวกังมนัสิกาลุทาปาจิสัมปีมีติ เอวังปันเตติโขปัเต๋อปิโคปิโกปักกะประตปัจจาโสโสปะกกะไหวจัตจลาจิตาต่าโวจ่าสิโลกามานุกัสสามิยต้าพุมาตังสิตาเยจิตาคิดิับพลังปะยิตันตาสมาอิตาปะปุตูปุสยงวันสัลีนามโอดมะหังสาปิสัมปุนาอุตารธรรนะสสังตาวุปัสันนามะวะนาวิลาปิญญุปัญจายสติยตาวะเนกปิลาวะตะวีตตา Tatawaman tayo sa sabagay sa sanirap, te dewa kayabing kantatewi, tiyanatabi kawo, te diyan pa makalungsod. Tawag ko na sa sasanang, isang batulang uyan, ang amano sa sanak sanang, abigay sa tamatak ko, sa kansa, ngata, at aling. Sa tangigay sa sanang, amano sa nakmataso, abigay ng tamatang ko, tisa, sa pabusangaw, tapcha sa pangapano, Habi niya iya, wawak si kuma, tatuwa manta isa ta, sa waki isa sa nila, te. Te wakayabi tabi ka wo, ye buwang kiti mi kilangi i-ano, ano pupaso, sa tasa-asa, iwaya ka po mga kapila tawa, hindi manto su, di manto wanto iya sa nino, mada manabi ka mubi ko nang samiting wanang. Sa saasa, ima wataya ka na nang tawa hindi manto di manto wanto iya sa Muda mana kamu pikun yang kami di mana sata sata kilati sasa yakana kana nanda wani no idi mando sate wana mando yang sani no muda kamu pikun yang kami di mana di cete sopa sasa sasa hasa yakana kana nanda wani no idi mando sate wana mando yang sani no muda kamu pikun yang kami di mana di sani ta aja sata yakana kana nanda wani no idi mando wana mando yang sani no muda kamu pikun yang kami di mana kubiro sa sa kang iko we ulat ulat sa ni we sa nang nang sa tasang asang yaka nang payilu pa sa ti sa iko so baka sa meeting ba nang kuling matyati sa nga sa tada to sa kan tapa nang ati pati mahala sa ayas sa siso putabi ta sa pangawo yun ta na pala iti manto sa so, di manto wana Muta manabi kabuti ko na sa amin, ding manatay, ginangkat sang, nasa wilo, tapasa, sa ting kumpan tanang ati, pati man, at sa si so, kuta pita sa pawo, hindi na pala, hindi manto sa ting manto, no muta manabi kabuti ko sa ding manang pansi, matkat sang, nasa wilo, pako, pa sa ting, nakanang ati, pati man, at sa si so, sa pawo, hindi na pala, Yede manto sode manto wana wato ya sanji no mana api kamu piku nang sami ting wana ang utalang jati sang aja aku welo tapa sate ya kana ngapi pati mala sa ya sa siso kuta pita sa kala yede manto sode manto wana wato ya sanji no mana api kamu piku nang sami ting wana ang uli uli mata api sang na to tak ini na welo ko pati me na welo welo utalang tik sang kata lo te mala sa sa manta tik tata mana tang วันเอกบิลาวัตเวเดสังมายาวิโนจัสสังอาโกวัจญานิยานสตามายาโกเวตุเวเดตุวิปูจวิปูตโตสังจันตโนการมสิโตจักินณุมันตุนิมันตุจะปนาโตปะมันโยจะเทวาสิโตจักมาตาลีเจตัสเรนุจักคันทัพโอนาโอราชาสนุสัพพะอาโกปัญจสิโคเย kewa tim so iya awat sa sa te de chan ye la cha nu kan pa sa nga pa la cho bi mo ka ko sami ting manang at ako na pa sa na ka wi sa la sa sa kam pa sa ka sa nga ya pi ya mo na ta cha ha ku na ka ya no ma nako. Nako, so ba ka sami ting manang ye na ka na sa sa ha เตปาติจาภาคืวิสุตาจักโกเวยะเวียยัสสันติวันมัชฌาปตาจิตาลาสุปนนาอิเตเตสังนามังฮาวิยันตานาคาลาชาณะนามสิสุปนนโตเขมามาคัสิปุตโตสนายิวาจายุปาวะยันตานาคาสุปนนากรานนมังกังสุปุตังสิตาวชิระอัตไนนัสมุตังอัตุลาสิตาปาตตโลวะซะ วัดสวัสดเตย์อินทรมันโดยยักสันสิโนกาลกัญชามหมปีสมาอสุราดานะเวคัสสตสางๆเว็ัดจิตเตะสุจิตเตะจาปางหลัดตัน้มุติสังฆสัตจะไปริปุตธานังสัพเพเวโลจานามกาสันนายิตอาวาบดิงเสนังราหูปันญะมูปะคามุงสมาโยุตานิปันทันเตปิคุนังสามิติงวันัง อาโปจะติว่าปัตตวีเตปัตตวีจะตีโชวายุตาตาคำงวารุนาวารุนาตีวาโสโบใจยาสัสสะสังอาทิมิตาคาลุนากายิกาอคูตีวายัสสินโนทัศติตัสสตากายาสัเีนันนทวณีโนกิติมันโทสุติมันโตวนาวันโตยัสสินิโนมะดามนาบิคำูปิกุณังสมาติมวานังเวทุตัเวทุจะตีว่าสาลีจะอาสมาจะตุเวยามาจันตัสุปันิสาเตวาจันตามาคุบุญักิตาสุริยสุปันิสาเตว่าสุริยมาคุบุญักิตา นักขันดาตินิ่ปูนักขิตาวาอาคูมันตาวะลาอากาวาสุนังวาสาวุสิโตจัคโกะคาปุลินทัตโตจัสดีตาสัตตากายยสสปินานันทรวันนี้น้องทีมันดูสุดทมันดูว่านามันดูยัสันติโนมุต้มานาปิกามุติกุนังสมิติงวันังอาตากูสาปุจาสาปุติวัตละมักกีสิคาลิวะอาลิตะกาจะโลชาจะอุบมาบุพปานิปัสสิโนวารุณาสาธรรมะจะอาจุตาจะ ani saka sulu iya nu kilang angku angku masan wanesino da sadedan sadata kai iya suti man tu banang man tu iya manabi kamu beguna kami ding wanang sama nama sama man มนุสธรรมาขิจาปตุสิกาคูวาคูมโนปรตุสิกาอาตคูหารายุเทวายจะรุยตวาสิโนปารการมาปารกาคูเทวายสัญสีโนทัศติทัสตากายสัพพนานันตะวณิโนยิ่งมันตุสติมันตุวนาวันตุยสันสีโนมดานาภิกขมุปิกุณังสมาติงวะนังสุขากาลุมาลุนาอาคูเวกันนะสาสาโอุตาตาขังปามุขาอาคูเทววิจักนาสัตตาตะหาลักษะมิสกายายสิโน Sana yang AKHA pacu no yo tisa abi san bu abi bak sate, kah sate tas kaya sapi nangang dawani no, jiti mantu sote mantu wana, mantu ayesan nino mana kamu wibu kami jatuh si daya kata, kah si no, sambi daka nama si tao, si nama cah aca wane mana tino aku, hataku bana nimita, kah sate ta kaya, kaya sapi nangang ยิ่มันตัวสุดยิมันตววันั้วันตัวเยนยิโนมต้ามานาอบิกุนังปิกุนังสามิติวันนั้นัตเตเตเดวันนกายสรจพเดนานนาวันนี้นอนามันวเยนากันอาคันสุงเยจันเยติสสติสาสระปาวุจาติปังกิลังหวคนินะมานาสว่งตะเขโมขตลังนาคังจันทาวงอาสิตาติตัง So, pama pala matuwa siya po tayo na matuwa sa nga. nang kumalo ti so siya. So, baka sami, ting, wanang, sa ng, sa nga sa ka nang ma pama eh. Sa ti upan mm, upan no so ti manlobin sa tayo sa sikso. Si, Kat sa ta kita nga wat, sa watino. Te san sa to akaha di to baliwali to te ka sa pe te sin sa sa malanasin na kami, เพสาะกางสสัมผัสที่ยังเหตฉากานหัตาปันทตาราชินาปันตามาทู่สามตาปวาริวารีทามาวุ่จิตาโขจินังอิเดตัฐมาห์เสโนคณะเสนังอะเปศยิปานินาตัละมหัจยะสารังกาตวานะเประวังยะตาปุสโกมีโกทานายันโตเจวิชุโกตาตาโสปจุทาวัติสังคุโตอาศัยยังวัตสีตัดยาสัพังอภินญายะวะวักิตวานะ kakuma kato ama ta isa ta sa wakay isa sa nila te mala na sa'yo nabikan ta te wicha na tabi ka te cha pa ma kalung su ta sa lak vita lak lakye yi kamong nesang lo mat sa yung sa pe kama pa sino mo tante sa, te sa nesu